พี่ป๋องพี่
ครับ
พอดีลูกค้าถามมานะว่ากล่องท้ายอลูมิเนียมตามท้องตลาดทั่วไปอ่ะ
อืม อืม
มันแตกต่างจากกล่องท้ายของเรา มันแตกต่างกันเยอะมากเลยพี่
โอ้เยอะครับผมใช่
เยอะเลยใช่ปะ
ถ้าถ้าคนไม่รู้อ่ะ สมมติว่าดูดูภายนอกอ่ะมันเหมือนกัน
อ่า เหมือนกัน
แต่เวลาถ้าเราดูเจาะจงของแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย คือมันจะต่างกันเยอะมาก
มันต่างกันเยอะมาก
ใช่ครับผม
นะครับต่างกันยังไงบ้างพี่ พี่ลองไล่ให้ผมดูหน่อย
อ่าอย่างแรกเลยนะ กล่องสองรุ่นเนี้ย
ครับ
คือขนาดเท่ากัน
ขนาดเท่ากัน
อันนี้ของ Motowolf
ครับ
อันนี้ของไม่มีแบรนด์
ไม่มีแบรนด์
คืองานสีอย่างแรกไม่เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือนกันเลยเหรอ
ใช่ของแบรนด์ธรรมดาถือว่าดูดูงานสีเขาจะเป็นแบบดูลายลายจะแบบว่าจะเป็นแบบรอยแบบแบบคือจะไม่เรียบเนียน
อ่า
ก็คือความความหนาของสีอะหนาไม่พอ
อืม
พวกนี้จะเป็นรอยง่ายมาก
อืม
ใช่ครับผมแต่ถ้าดูของมูดู
อืม จับแล้วมันก็สักๆเนาะ
ใช่ มันจะสักๆครับผม อันนี้ก็คือสีเขาทำมาทำมาดีแหละ แต่คือความหนาของสีมันไม่พอไง แล้วก็คุณภาพสีอะไม่ถึง
อ๋อ ครับ
ใช่ครับผม มันก็จะแบบ
คือประหยัดงบประหยัดงบ
อ่าประหยัดงบก็จะอย่างนี้คือ
อ่า
แล้วก็ดูของ Motowolf เห็นปะสีเขาจะเรียบเนียนเลย
อืมสีจะเนียนกว่า
ถึง ใช่ ถึงแม้เป็นอลูมิเนียมตัวเดียวกันวัสดุเหมือนกัน
ครับ
แต่งานสีต่างกันชัดเจนครับผม
อืม
อืม จะเนียนกว่าเยอะ
ครับ
อ่า ต่อมาใช่ไหมครับผมต่อมาจะเป็น
อืม
inner ก่อน เอาที่คนดูหลักๆเลยนะ
inner
จะเป็น inner inner ภายใน
โอ้โห นี่ลายลายต่างกัน
inner ภายใน ลายกระตะลายต่างกันชัดเจนของของแบรนด์
อ่า
Motowolf จะเป็นตะเข็บสองชั้น
ตีบสองชั้น
อ่า ตะเข็บสองชั้น เห็นปะเขาจะเย็บย้ำสองชั้น
อืม
แล้วความหนาเนี่ย ความหนาจะหนากว่าเยอะมาก
หนากว่าเยอะ
ใช่ แล้วก็ความความนุ่มจะนุ่มกว่า
นุ่มกว่า
คือถ้า inner ยิ่งหนายิ่งนุ่ม จะซับความร้อนได้ดีกว่าแล้วก็ป้องกันแรงกระแทกภายในกล่องได้เยอะกว่า
อืม อืม
อืมครับผม อ่ามอสมาดูของของอันที่ไม่มีแบรนด์
อืม
เห็นปะ
อืม
บางเลย
อืมอืม
บางเลยชัดเจน เห็นเห็นปะแล้วก็งานหนังอะงานหนังจะเป็นหนัง
อืม
พี ยู เกรดธรรมดาครับผมเวลาเจอความร้อนสะสม
เกรดธรรมดา
พวกนี้จะแตกลายงานทั้งหมด
โอ้โห
ใช่ แล้วก็เวลาตะเข็บที่เขาเย็บเห็นไหมมันจะไม่ค่อยเข้ารูปเท่าไหร่
อันตรายว่ะ
มันจะมีย่นบ้างย่นบ้างอะไรพวกเนี้ย
เออ
ใช่ มันจะไม่เข้ารูป
เออดูดิ
อ่า จะไม่อ่าเห็นไหมตามโครงตามขอบมันจะย่น
ดู อ่า
อ่า จะไม่เข้ารูป
ดูงาน
จะไม่เข้ารูปของแบรนด์ Motowolf เห็นปะงานตัดเย็บเขาจะดี
ดูของมอเตอร์วูฟ
เขาจะเป๊ะมาก อันนี้คือเขาออกใช้อ่าวิศวกรรมออกแบบ ใช่ครับผม
อืมโอเค
งานเย็บจะดี
แล้วภายในเป็นไงบ้างพี่ที่พี่แกะมาให้ดูอ่ะ
ภายในก็สมมติว่าถ้า inner inner บนล่างจะเหมือนกันครับผม ของแบรนด์ Motowolf จะเข้าจะเข้ารูปอย่างดีครับผม
อ่า
จะไม่มีลงรอยย่นเลย
อ่า ครับ
อ่า แล้วก็ดูข้างในนะ อันนี้กล่องของ Motowolf นะเห็นปะตามพวกที่เขาอัดกาวซิลิโคนไว้อะคือมันจะไม่เยิ้มเละเทะครับผม
ครับ อืม
แล้วก็ตัวยิง
อืม
rivet ตัวยิง rivet ที่เป็นสีอลูมิเนียมพวกนี้
อืม
อ่า คุณภาพ rivet เขาจะดีกว่า
อืม
ใช่ครับผม พวกนี้จะทำให้ปี๊บไม่รั่ว น้ำไม่เข้า
อืม
ครับผม อ่า แล้วมาดูของแบรนด์ทั่วไป
คอมเมนต์ทั่วไป
แบรนด์ทั่วไป อ่า ดูเห็นปะ inner ก็บางปกติ แล้วเห็นคราบกาวไหมคราบกาวจะปิ้น
อ่า
คือเขาอะต้องการ
โอ้โห
ต้องการอัดกาวเยอะ
โอ้โห
เพื่อ
ครับ
เพื่อที่ป้องกันน้ำเข้า แล้วก็คุณภาพ
อ่า
rivet เห็นปะคือ โอ้โห ยิงแบบยิงคือเขายิงแล้วมันบวมออกมาเลยอะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
คือมันเป็น rivet คุณภาพทั่วไปไง มันไม่ใช่คุณภาพดี
อืม
ใช่ พวกเนี้ยคือจะ คือสมมติว่าเราใช้ระยะยาวเงี้ย โอกาสที่ปี๊บจะรั่วและน้ำเข้าสูงมาก
โอ้เนี่ยครับสองข้างเลยเป็นทั้งหมดสองข้างเลย
ใช่ครับผม สองข้างเลยใช่ เขาจะอัดกาวเพื่อให้มันปิ้นแล้วให้มันเยอะเพื่อป้องกันน้ำเข้า
โอ้โห กาวปิ้นอย่างนี้เลยพี่
ใช่ กาวปิ้น
อ่า ครับผม
อ่า เสร็จปุ๊บ อ่า ต่อมาเลยคือว่า สมมุติเราปิด ปิดกล่องเนาะปิดกล่องมา
ครับ
อ่าดูหูบนอย่างแรกเลยอ่ะที่เราเห็นชัดๆบ่อยๆเลยจะเป็นหูบน
หูบน ครับ
หูบนหูอลูมิเนียมตัวเนี้ยคือจะบางมาก
อืม
จะเป็นเส้นเล็กๆเลยเห็นปะแค่แค่เราหมุนแค่เราหมุนเฉยๆยังหมุนได้เลยอ่ะเนี่ยมันบางมากเห็นปะ
เออ เออเป็นเส้นเล็กๆทำไมมันบางอย่างเงี้ย เนี่ยพี่ผมหมุนได้เลยเนี่ย
เวลาเรา สมมติว่าเราเอากระเป๋าวางข้างบนแล้วเวลาเรารัดสายรัดอ่ะมันมีโอกาสงอสูงมากเลยนะอ่าอันนี้คือของของของยี่ห้อทั่วไปหรือหรือว่าของที่ไม่มีแบรนด์
อ่า อ๋อ ยี่ห้อทั่วไป อ่าฮะ
ถ้าเป็นของดูของ Motowolf
ครับ
เห็นไหมเขาทำออกแบบมาอย่างหนาเลย
อืม
แล้วก็ตัวล็อกของเขาอ่ะจะออกแบบให้เข้ารูปกับอลูมิเนียมแท่งนี้เลยเห็นปะแล้วก็อันนี้คือหนามากคือเราขยับยังไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า หนามาก
หมุนก็ไม่ได้ใช่ขยับขยับนี่คือไม่ได้เลยใช่อันนี้แข็งแรงมากเวลาเรารัดสายรัดหรือว่าเรามัดอะมันจะแข็งแรงมากอ่าแล้วก็ดูพลาสติกตามมุม
หมุนไม่ได้แน่นอนครับ นี่หมุนไม่ได้ อืม พลาสติกตามมุมนะครับ
อ่า อ่ามอสลองดูกล้องเห็นตามมุมพวกนี้ป่ะพลาสติกโลโก้อ่าโลโก้พวกเนี้ยคือเขาจะเก็บงานมาดีมากแล้วพลาสติกจะหนามาก
อ่า อ่ะผมส่องใกล้ๆเลย ครับ อืม
อืมพลาสติกหนาเสร็จปุ๊บแล้วก็วัสดุของเขาอ่ะคุณภาพของเขาอ่ะเหมาะต่อแดดบ้านเรามาก
โอ้โหโอ้โหอันนี้สำคัญ
ใช่คือพลาสติกพวกเนี้ยเวลาเจอแดดบ่อยๆอ่ะมันจะไม่กรอบจะไม่แตก
อืม
แล้วก็ rivet จะดีเห็นปะงาน rivet จะดีมากใช่คุณภาพเวลา
เออดูงานรีเวทก่อน
rivet เขาเวลาเขายิงเข้าไปอ่ะความมันคือมันจะไม่บูดเบี้ยวเลย
อ่า
มันจะเป๊ะมาก
ครับ
ใช่ครับผมอ่าอันนี้คือ อ่าแล้วดูแล้วดูของแบรนด์ทั่วไปเห็นปะเห็นมันจะมีความคมตามขอบเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เนื้อพลาสติกจะต่างกันแค่สีก็ต่างกันชัดเจนละ
อ่า นี่แบรนด์ทั่วไป อืม โอ้
นะเห็นปะมีความคมอ่าเขาเก็บงานจะไม่ดีครับผม
นี่ความคม อ่า
อ่าแล้วก็ยางกันน้ำดูยางกันน้ำเห็นปะแค่เราดูแค่เนี้ยเห็นปะ
อืม
มันมันปิ้นเละออกมาเลยก็คือมันมันเข้าไม่เต็มรูปอ่ะไม่เต็มรูปขอบปี๊บอ่ะเออคือว่ามันก็จะปิ้นออกมาอย่างเงี้ยคือมันมันไม่เข้ารูปไง
อ่า อืม อ่า
อ่าส่วนว่าดูดูของมันแบรนด์ Motowolf เห็นปะอันนี้คือจะเป๊ะเลย
อ๋อ
เขาจะเข้ารูปเป๊ะหมดแล้วก็จะมีความแข็งกว่าป้องกันน้ำได้ดีกว่าครับผมแล้วก็ป้องกันอากาศเข้าได้ดีกว่า
ครับ อืม อื
อ่าอันนี้อันนี้เราจุดที่เราต้องดู
ม
อืมต่อมาคือตัวล็อก
อืม ตัวล็อก
อ่าตัวล็อกสมมุติว่าของแบรนด์ motowolf เราล็อกเสร็จปุ๊บ
ครับ
มันจะไม่มีการขยับได้ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ใช่ตัวล่างก็จะเวลาเราเราขยับโยกเสียงจะไม่ดังเลย
อืม
อ่าเรามาดูของแบรนด์ทั่วไป
แผนทั่วไป
อันนี้เรากดล็อกเรียบร้อยนะเห็นปะ
ครับ
ดูดิ แล้วเวลาเราขับขี่อ่ะใช่เวลาเราขี่อ่ะเสียงดังไม่ว่านะเราต้องมากลัวปี๊บเราหล่นออกมาด้วย
ไม่น่ารำคาญนะแบบเนี้ย อืมอันนี้คือล็อกแล้วนะ
เห็นปะ ใช่อันนี้แค่ล็อกยังยังคือล็อกล็อกตัวเปล่าอ่ะยังยังไม่แน่นเลยอ่ะเออเห็นป่ะแล้วก็ดูวัสดุงานเหล็กดิเห็นป่ะ
อืม อ่า
เขายังมีคราบอืมยังสมมติว่าอันอันสมมติว่าตัวบนล็อกแน่นปกติแล้วดูงาน
อ่า
rivet เขา rivet เขาก็จะมีอ่าแบบว่าบุดบุดเบี้ยวๆมั่งแล้วดูงานเหล็กมีคราบสนิมด้วยเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เป็นสแตนเลสสแตนเลสผสมนะครับผมใช่จะไม่ได้สแตนเลสสามศูนย์สี่เหมือนของของ
ผสม
Motowolf อ่ามันก็จะมีคราบสนิมขึ้นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม
อ่าต่อมาสำคัญเลยคือถาดรอง
ถัดรองสำคัญมาก
อันนี้ของไม่มีแบรนด์ไม่มียี่ห้อ
ครับผม อืม
บางครับผม
โอ้ดูงานสีก่อน
ใช่งานสีก็ไม่ดีใช่ป่ะงานตัดคงตัดขอบจะไม่ดีเลยแล้วก็มีความบางด้วย
ผม อ่า ผมขอดูงานของ Motowolf หน่อยได้ไหมเป็นไง
อ่าของวูฟดูงานสีก็ดิเห็นป่ะ
อ่า
งานสีจะสวยมากครับผมแล้วก็หนา
โอ้โห
ขนาดเราจับอะน้ำหนักยังต่างกันชัดเจนเลย
ดูเทียบกันได้เลยพี่
ใช่คืออย่างเงี้ยอันตรายมากนะคือสมมติว่าเราขับขี่อะแล้วแหลกแล้วแล้วตัวถาดรองอะมันหลุดออกมาลองคิดนะหลุดออกมาเสร็จปุ๊บกล่องเราตกอะ
อ่า อืม ครับ
แล้วคนอื่นขับมาชนอะคิดดิเราต้องรับผิดชอบขนาดไหนแล้วเราสมมติว่าถ้าเราเอาของแบรนด์เราเลือกเพิ่มเงินอีกหน่อยนึงซื้อของแบรนด์อันนี้คือหนาชัดเจน
อืม ครับ
เห็นป่ะเออแล้วก็เวลาติดตั้งอ่ะคือมันจะแข็งแรงมากครับผมแม้แต่กล่องขนาดเราจับโยกยังโยกไม่ได้เลย
อืม อืม
งานสวยกว่าเยอะ
งานสวยกว่ามากนะฮะ
นี่แหละครับผมจุดเปรียบเทียบว่ากล่องอลูมิเนียมที่ไม่มีแบรนด์หรือว่าไม่มียี่ห้อหรือว่ายี่ห้อที่คุณภาพต่ำ
ครับ อืม อืม
อ่ากับของแบรนด์ motowolf เนี่ยต่างกันตรงไหนนี่แหละครับจุดแตกต่างกัน
อืม อืม นี่นะคือคุณภาพนะครับของหลายๆหลายๆอย่างรวมกันนะฮะ
ใช่ ใช่ครับผมมันอาจจะดูเหมือนกันดูภายนอกมันเหมือนกันเออมันใช้งานได้เหมือนกันอันนี้เข้าใจแต่เวลาเราเปรียบเทียบแต่ละจุดละจุดอะไม่เหมือนกันครับผม
ครับ อืม อืม ไม่เหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ไม่เหมือนกัน
อ่ะ โอเค นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับ
อืม
ใช้ของแบรนด์ถึงดีกว่านะครับเอาง่ายครับคุณลูกค้าเปรียบเทียบเหมือนรถยนต์นะครับ
ใช่ครับผม ใช่ใช่เหมือนรถยนต์
รถยนต์รถอีโคคาร์คันเล็กถามว่านั่งได้ไหมกันแดดกันฝนได้ไหมกันได้
นั่งได้เหมือนกันขับได้เหมือนกัน
แต่ทำใช่แต่ทำไมคนที่รวยกว่าถึงต้องซื้อรถราคาหลักล้านนะครับ
อ่า ใช่ ใช่ทำไมเขาถึงเล่นรถยุโรปเพราะว่าสมรรถนะต่างกันคุณภาพต่างกันความปลอดภัยดีกว่า
ใช่ สมรรถนะต่างกัน คุณภาพต่างกัน ความปลอดภัยดีกว่า
นี่แหละครับผมอันนี้คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงซื้อของที่มียี่ห้อดีกว่าครับผมเพราะกล่องพวกนี้เขาอาจจะไม่มียี่ห้อหรือว่าเขาอาจจะมีการรับประกัน
อืม ครับ อืม
แต่ของแบรนด์ motowolfmall ของเรารับประกันสินค้าหนึ่งปีถ้ามีปัญหาน้ำเข้าน้ำรั่วเราเปลี่ยนใบเราเปลี่ยนใบใหม่ให้ทันทีครับผมใช่
อ่า อ่า โอเคนะครับ มา โอเค อันนี้คือข้อเปรียบเทียบนะครับพี่
ใช่ครับข้อเปรียบเทียบ
นะฮะโอเคนะครับ ชัดเจนนะฮะ คลิปนี้นะครับ อันนี้คือชัดเจนมาก
อืม
ใครสนใจนะครับ กดดูสินค้าในตะกร้าด้านล่างก่อนได้เลย หรือถ้าใครสะดวกมาหน้าร้านก็เรียนเชิญครับ
อืม
อ่าพิมพ์ในแผนที่ได้เลยครับ
ได้เลยครับผม
Motowolf Mall นะ ตรงตัวกับทางหน้าช่องเลย
ใช
อ่าแผนที่ชื่อว่าร้าน
่
Motowolf Mall ร้านเราอยู่ซอยบางแวก แปดสิบเก้า นะพี่ป๋อง เข้ามาหน้าร้านเรามีช่างติดตั้งให้ไหม
ใช่ครับผม ติดตั้งให้ครับผมถ้าเป็นกล่องท้ายของร้านเราลูกค้าซื้อ
อ่า
rack เข้ามานะครับผมหรือว่าติด rack ท้ายเข้ามาได้เลยมาซื้อกล่องร้านเราเราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับผมอืม
อ่าโอเคนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ กล่องของแบรนด์ อ่า อ่า ของกล่องของแบรนด์ Motowolf เนี่ยนะครับของแท้นะรับประกันสินค้า
ใช่ ของแท้
หนึ่ง ปีเต็ม
ใช่ครับผม
นะครับผมงานดีแบบนี้
อืม
นะฮะ กดดูสินค้าในตะกร้าด้านล่างก่อนได้เลย หรือถ้าใครสะดวกนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ใกล้แถวบางแค อยู่กทมเนี่ย พี่วิ่งเข้ามาได้เลยครับ ซอยบางแวก แปดสิบเก้า นะพี่นะ
ได้เลยครับผม
มีช่างติดตั้งให้นะครับ โอเค
อ่า
ฝากด้วยนะครับ อันนี้ฝากไว้เป็นความรู้นะครับ
ครับ